และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตำนานช้างเผือกลึกลับในถ้ำต้องห้ามก็ถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้านเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความบริสุทธิ์และพลังปกป้องจากสิ่งเหนือธรรมชาติ เมื่อพระสมุทรก้าวลึกเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำความมืดเริ่มครอบงำทุกย่างก้าวเหมือนถูกเงามืดดึงรั้งเข้ามาเสียงสะท้อนของหินดังเอียดอาดทำให้หัวใจเขาเต้นแรงแต่ช้างเผือกยังคงเดินเคียงข้างส่งแสงสีขาวนวลจากงวงส่องทางให้พระสมุทรทันใดนั้นเงามืดพยายามรวมตัวเป็นร่างมนุษย์ขนาดใหญ่ดวงตาของมันเรืองแสงสีดำพระสมุทรรู้สึกถึงความกลัวที่รุนแรงแต่เขายกมือไหว้ในใจและระลึกถึงคำสอนของพระอาจารย์ช้างเผือกส่งเสียงคำรามก้องสะท้อนถ้ำแสงจากตัวมันขยายออกเหมือนโล่ป้องกันเงามืดพยายามโจมตีแต่ไม่สามารถเข้าถึงพระสมุทรได้ ขณะที่ทั้งสองก้าวไปต่อเสียงน้ำหยดและลมพัดในถ้ำเริ่มผสมกับเสียงกระซิบของสิ่งลึกลับพระสมุทรมองเห็นสัญลักษณ์โบราณแกะสลักบนเพดานและผนังถ้ำสัญลักษณ์เหล่านั้นส่องประกายอ่อนๆเมื่อแสงจากช้างเผือกสัมผัสพระสมุทรเข้าใจว่านี่คือกุญแจที่จะช่วยให้เขาผ่านถ้ำไปอย่างปลอดภัย ช้างเผือกเคลื่อนไหวราวกับอ่านสัญลักษณ์และนำทางพระสมุทรต้องปีนผ่านหินสูงและก้าวข้ามน้ำตกเล็กๆความลื่นและความสูงทำให้เขาแทบเสียหลักแต่ช้างเผือกยื่นงวงช่วยดึงเขาไว้ทุกครั้งเมื่อพวกเขาเดินมาถึงห้องโถงใหญ่ที่สุดในถ้ำพระสมุทรเห็นแสงสีทองอ่อนๆจากสระน้ำขนาดใหญ่น้ำในสระเรืองรองเหมือนมีชีวิตและสะท้อนภาพช้างเผือกพระสมุทรสัมผัสน้ำเบาๆรู้สึกถึงพลังที่ลึกล้ำความหวาดกลัวและความเหนื่อยล้าถูกล้างออกไปแต่เงามืดยังไม่ยอมแพ้มันรวมตัวเป็นหมอกดำหนาทึบพยายามล้อมพระสมุทรและช้างเผือกช้างเผือกส่งเสียงคำรามดังยิ่งขึ้นแสงจากตัวมันกระจายทั่วห้องร่างหมอกดำเริ่มสลายอย่างช้าๆพระสมุทรใช้มือสัมผัสสัญลักษณ์โบราณบนผนังพร้อมนึกถึงความตั้งใจบริสุทธิ์ของตัวเองและทันใดนั้นแสงสีทองจากสนามพุ่งออกมาปกคลุมทั้งถ้ำเงามืดแตกกระจายหมดช้างเผือกก้าวไปข้างหน้าพาพระสมุทรออกจากถ้ำเส้นทางกลับสว่างขึ้นตามทุกย่างก้าวพระสมุทรรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจเขาหันกลับมามองถ้ำที่กลับมืดสงัดแต่รู้ว่าช้างเผือกจะยังคงเฝ้าปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ตลอดไปเมื่อพระสมุทรกลับถึงหมู่บ้านชาวบ้านต่างพากันมามุงดูด้วยความตื่นเต้นพระสมุทรเล่าเรื่องราวการผจญภัยและช้างเผือกให้ฟังทุกคนฟังด้วยความเคารพและประหลาดใจความลึกลับและพลังเหนือธรรมชาติของช้างเผือกได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไปพระสมุทรรู้ดีว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงการเอาชนะเงามืดแต่คือการรักษาความบริสุทธิ์ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในหัวใจซึ่งเขาจะนำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิตเมื่อพระสมุทรก้าวลึกเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำความมืดเริ่มครอบงำทุกย่างก้าวเหมือนถูกเงามืดดึงรั้งเข้ามาเสียงสะท้อนของหินดังเอียดอาดทำให้หัวใจเขาเต้นแรงแต่ช้างเผือกยังคงเดินเคียงข้างส่งแสงสีขาวนวลจากงวงส่องทางให้พระสมุทรทันใดนั้นเงามืดพยายามรวมตัวเป็นร่างมนุษย์ขนาดใหญ่ดวงตาของมันเรืองแสงสีดำพระสมุทรรู้สึกถึงความกลัวที่รุนแรงแต่เขายกมือไหว้ในใจและระลึกถึงคำสอนของพระอาจารย์ช้างเผือกส่งเสียงคำรามก้องสะท้อนถ้ำแสงจากตัวมันขยายออกเหมือนโล่ป้องกันเงามืดพยายามโจมตีแต่ไม่สามารถเข้าถึงพระสมุทรได้ ขณะที่ทั้งสองก้าวไปต่อเสียงน้ำหยดและลมพัดในถ้ำเริ่มผสมกับเสียงกระซิบของสิ่งลึกลับพระสมุทรมองเห็นสัญลักษณ์โบราณแกะสลักบนเพดานและผนังถ้ำสัญลักษณ์เหล่านั้นส่องประกายอ่อนๆเมื่อแสงจากช้างเผือกสัมผัสพระสมุทรเข้าใจว่านี่คือกุญแจที่จะช่วยให้เขาผ่านถ้ำไปอย่างปลอดภัย ช้างเผือกเคลื่อนไหวราวกับอ่านสัญลักษณ์และนำทางพระสมุทรต้องปีนผ่านหินสูงและก้าวข้ามน้ำตกเล็กๆความลื่นและความสูงทำให้เขาแทบเสียหลักแต่ช้างเผือกยื่นงวงช่วยดึงเขาไว้ทุกครั้ง เมื่อพวกเขาเดินมาถึงห้องโถงใหญ่ที่สุดในถ้ำพระสมุทรเห็นแสงสีทองอ่อนๆจากสระน้ำขนาดใหญ่น้ำในสระเรืองรองเหมือนมีชีวิตและสะท้อนภาพช้างเผือกพระสมุทรสัมผัสน้ำเบาๆรู้สึกถึงพลังที่ลึกล้ำความหวาดกลัวและความเหนื่อยล้าถูกล้างออกไป แต่เงามืดยังไม่ยอมแพ้มันรวมตัวเป็นหมอกดำหนาทึบพยายามล้อมพระสมุทรและช้างเผือกช้างเผือกส่งเสียงคำรามดังยิ่งขึ้นแสงจากตัวมันกระจายทั่วห้องร่างหมอกดำเริ่มสลายอย่างช้าๆพระสมุทรใช้มือสัมผัสสัญลักษณ์โบราณบนผนังพร้อมนึกถึงความตั้งใจบริสุทธิ์ของตัวเองและทันใดนั้นแสงสีทองจากสนามพุ่งออกมาปกคลุมทั้งถ้ำเงามืดแตกกระจายหมด ช้างเผือกก้าวไปข้างหน้าพาพระสมุทรออกจากถ้ำเส้นทางกลับสว่างขึ้นตามทุกย่างก้าวพระสมุทรรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจเขาหันกลับมามองถ้ำที่กลับมืดสงัดแต่รู้ว่าช้างเผือกจะยังคงเฝ้าปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ตลอดไป เมื่อพระสมุทรกลับถึงหมู่บ้านชาวบ้านต่างพากันมามุงดูด้วยความตื่นเต้นพระสมุทรเล่าเรื่องราวการผจญภัยและช้างเผือกให้ฟังทุกคนฟังด้วยความเคารพและประหลาดใจความลึกลับและพลังเหนือธรรมชาติของช้างเผือกได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป พระสมุทรรู้ดีว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงการเอาชนะเงามืดแต่คือการรักษาความบริสุทธิ์ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในหัวใจซึ่งเขาจะนำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิต ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อเติมให้เรื่องยาวขึ้นอีกเพื่อให้ครบประมาณ 800 900 คำเพิ่มฉากดราม่าและความตึงเครียดของเงามืดและช้างเผือกทำให้เรื่องสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับสตอรี่แบบเต็มเรื่อง คุณอยากให้ผมทำไหม You said Continue ChatGPT said ได้เลยเราจะต่อเรื่องให้เต็มอิ่มมากขึ้นเพิ่มความดราม่าและรายละเอียดการผจญภัยของพระสมุทรและช้างเผือกลึกลับ หลังจากที่พระสมุทรก้าวออกจากสวิเศษเขายังต้องเผชิญกับเส้นทางที่แคบและคดเคี้ยวของถ้ำเสียงสะท้อนจากเพดานถ้ำทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ช้างเผือกยังคงยืนเคียงข้างคอยปกป้องเขาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ขณะเดินผ่านห้องโถงเล็กๆ พระสมุทรพบกับเงามืดที่มีรูปร่างคล้ายหมอกดำมันพยายามล้อมเขาแต่ช้างเผือกพุ่งเข้ามาขวางแสงจากงวงของมันสว่างเจิดจ้าเงามืดเริ่มสลายพระสมุทรรู้สึกถึงแรงใจและความกล้าเขารู้ว่าต้องเดินต่อไปโดยไม่หวาดกลัว เมื่อก้าวเข้าไปในถ้ำส่วนลึกพระสมุทรพบกับหินแกะสลักโบราณที่มีรูปร่างเหมือนสัตว์ป่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาสัมผัสผนังหินด้วยมือและรู้สึกถึงพลังงานลึกลับไฟจากช้างเผือกส่องกระทบสัญลักษณ์นั้นทำให้เกิดลวดลายแสงที่สะท้อนในถ้ำราวกับบอกทางออก ทันใดนั้นเสียงกระซิบของเงามืดดังขึ้นอีกครั้งเจ้าจะไม่รอดจากที่นี่ แต่พระสมุทรยืนหยัดเขารู้ว่าพลังแห่งความบริสุทธิ์และความตั้งใจจริงของเขาจะช่วยให้เขาผ่านทุกอุปสรรคได้ ช้างเผือกก้าวนำไปยังช่องแคบที่มีน้ำตกเล็กๆ พระสมุทรปีนป่ายอย่างระมัดระวังแต่ช้างเผือกคอยใช้งวงช่วยดึงเขาให้ปลอดภัย จากนั้นทั้งสองมาถึงห้องโถงสุดท้ายที่มีแสงสีทองอ่อนๆจากสนามขนาดใหญ่และหินเรืองแสงรอบๆ เงามืดพยายามรวมตัวครั้งสุดท้ายเป็นร่างใหญ่ที่สูงเหนือพระสมุทรและช้างเผือกแต่ช้างเผือกส่งเสียงคำรามก้องสะท้อนทั่วถ้ำแสงจากตัวมันกระจายเป็นวงกว้างครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดร่างหมอกดำค่อยๆสลายไปเหมือนฝันร้ายที่ถูกลบออก พระสมุทรเข้าไปสัมผัสน้ำในสระน้ำเย็นสดชื่นแต่เต็มไปด้วยพลังชีวิตเขารู้สึกว่าทุกความกลัวความสิ้นหวังและความเหน็ดเหนื่อยถูกล้างออกไปพร้อมกับความสงบความกล้าและความเชื่อมั่น เมื่อออกจากปากถ้ำช้างเผือกหยุดยืนเฝ้าพระสมุทรก้มกราบเพื่อขอบคุณจากนั้นเริ่มเดินกลับหมู่บ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบและเรื่องราวลึกลับที่เขาจะเล่าต่อ ชาวบ้านต่างประหลาดใจที่เห็นพระสมุทรกลับมาอย่างปลอดภัย พระสมุทรเล่าถึงช้างเผือกลึกลับการต่อสู้กับเงามืด และพลังบริสุทธิ์ของถ้ำทุกคนฟังด้วยความตื่นเต้นและเคารพเรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้าม พระสมุทรเข้าใจว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงการเอาชนะความมืดแต่คือการรักษาความบริสุทธิ์ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในหัวใจ ซึ่งจะคงอยู่กับเขาตลอดชีวิตระหว่างทางกลับหมอกในถ้ำเริ่มหนาขึ้นอีกครั้งเงามืดบางส่วนพยายามรวมตัวแต่ช้างเผือกยืนหยัดส่งแสงสว่างจากงวงราวกับโล่ป้องกันพระสมุทรรู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัยแม้จะยังมีอันตรายซ่อนอยู่ พระสมุทรหยุดพักบนก้อนหินใหญ่ช้างเผือกก้าวเข้ามาใกล้และเอางวงแตะไหล่เขาเบาๆราวกับปลอบใจพระสมุทรพึมพำในใจว่าขอบคุณเจ้าที่คอยปกป้องข้าช้างเผือกกระพริบตาเป็นประกายเหมือนรับรู้และตอบกลับด้วยความเข้าใจ พวกเขาเดินต่อไปจนถึงสะพานหินเก่าที่ทอดข้ามน้ำตกใต้ดินเสียงน้ำกระทบหินดังก้องกังวานเงามืดที่หลงเหลืออยู่พยายามขวางทางอีกครั้งแต่ช้างเผือกใช้แสงสว่างผลักมันให้ถอยร่นพระสมุทรก้าวข้ามสะพานด้วยใจที่มั่นคงและสติเต็มร้อย ทันใดนั้นพระสมุทรเห็นแสงทองอ่อนๆจากปลายทางของถ้ำเขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงไปยังแสงนั้นมันคือทางออกที่แท้จริงแต่ก็ยังมีเงามืดบางส่วนซ่อนตัวอยู่ในซอกหิน ช้างเผือกส่งเสียงคำรามต่ำๆและก้าวนำพระสมุทรเดินตามใกล้ๆเงามืดพยายามโจมตีอีกครั้งแต่แสงจากงวงช้างเผือกและพลังใจของพระสมุทรรวมกันทำให้เงามืดสลายหมดในที่สุด เมื่อออกมาถึงปากถ้ำแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาช้างเผือกหยุดยืนเฝ้าพระสมุทรก้มกราบอย่างเคารพหัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความเชื่อมั่นพระสมุทรรู้สึกว่าเขาไม่ได้รอดชีวิตเพียงลำพังแต่มีเพื่อนผู้พิทักษ์เหนือธรรมชาติคอยอยู่เคียงข้าง ชาวบ้านที่เห็นพระสมุทรกลับมาถึงพากันประหลาดใจทุกคนถามถึงถ้ำต้องห้ามพระสมุทรเล่าถึงการผจญภัยเงามืดและช้างเผือกลึกลับทุกคนฟังด้วยความตื่นเต้นและเคารพเรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้าม พระสมุทรยืนมองถ้ำเขารู้ดีว่าพลังของช้างเผือกไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อปกป้องแต่เป็นการสอนให้เขาเรียนรู้ความกล้าหาญความเชื่อมั่นและความบริสุทธิ์ใจพระสมุทรเข้าใจว่าการปกป้องความดีไม่ได้จบเพียงที่ถ้ำแต่ต้องดำเนินต่อไปในชีวิตประจำวันของเขา ช้างเผือกค่อยๆก้าวเข้าไปในเงามืดของถ้ำอีกครั้งก่อนที่มันจะหายไปในความลึกลับพระสมุทรรู้สึกขอบคุณและเต็มไปด้วยความสงบความกล้าและความเชื่อมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้านเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและพลังเหนือธรรมชาติที่คอยปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เสมอหลังจากช้างเผือกหายเข้าไปในเงามืดพระสมุทรยืนมองด้วยความสงบและเศร้าใจเล็กน้อยเขารู้สึกถึงความผูกพันอันลึกซึ้งกับเพื่อนผู้พิทักษ์นี้การที่ได้พบและถูกปกป้องโดยสิ่งเหนือธรรมชาติทำให้เขาเข้าใจความหมายของความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง พระสมุทรหันกลับไปยังหมู่บ้านเขาเดินผ่านทุ่งนาและป่าไม้ที่คุ้นเคยแต่ทุกอย่างราวกับสว่างไสวและเต็มไปด้วยชีวิตใหม่เขารู้สึกถึงความสงบในใจแม้ความมืดและอันตรายในถ้ำจะยังติดอยู่ในความทรงจำแต่เขาไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เมื่อกลับถึงหมู่บ้านชาวบ้านต่างมารวมตัวกันพระสมุทรเล่าเรื่องราวทุกอย่างตั้งแต่การพบช้างเผือกลึกลับการต่อสู้กับเงามืดการค้นพบสวิเศษและพลังของสัญลักษณ์โบราณบนผนังถ้ำทุกคนฟังด้วยความตื่นเต้นประหลาดใจและบางคนถึงกับน้ำตาซึม เด็กๆในหมู่บ้านถามพระสมุทรว่าช้างเผือกจะกลับมาไหม พระสมุทรยิ้มอย่างลึกลับและตอบว่าช้างเผือกคอยปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เสมอแต่อาจจะไม่ปรากฏให้เห็นเสมอไปมันอยู่ในความเชื่อและความตั้งใจของเรา พระสมุทรเริ่มเข้าใจว่าตำนานนี้ไม่ได้จบเพียงแค่การรอดชีวิตจากถ้ำแต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญความกล้าหาญความเชื่อมั่นและความบริสุทธิ์ใจคือสิ่งที่จะช่วยให้ผ่านความมืดและอุปสรรคใดๆในชีวิตได้ หลายวันต่อมาพระสมุทรมักไปเยี่ยมสนามและถ้ำเล็กๆใกล้หมู่บ้านแม้จะไม่เห็นช้างเผือกอีกแต่เขารู้สึกถึงพลังคุ้มครองที่อยู่รอบตัวเขาสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้รักษาความบริสุทธิ์ใจและเล่าเรื่องราวของช้างเผือกลึกลับเพื่อให้ทุกคนเชื่อในความดีและความกล้าหาญตำนานของช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามกลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทุกคนรู้ว่าแม้โลกนี้จะมีความมืดและอันตรายแต่ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์และกล้าหาญจะมีผู้พิทักษ์ลึกลับคอยปกป้องอยู่เสมอพระสมุทรมองดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ารู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจเขาเข้าใจแล้วว่าการผจญภัยในถ้ำไม่ใช่เพียงการรอดชีวิตแต่คือการค้นพบตัวตนความกล้าและความบริสุทธิ์ของหัวใจซึ่งจะอยู่กับเขาตลอดชีวิตเรื่องราวนี้จบลงด้วยความสงบและบทเรียนที่ยิ่งใหญ่พระสมุทรเติบโตขึ้นทั้งในร่างกายและจิตใจส่วนช้างเผือกยังคงเป็นผู้พิทักษ์ลึกลับที่คอยปกป้องผู้บริสุทธิ์ในโลกแห่งความมืดที่รอการค้นพบ คืนหนึ่งหลังจากพระสมุทรกลับมาถึงหมู่บ้านเขาไม่สามารถหลับได้เพราะความทรงจำเกี่ยวกับถ้ำและช้างเผือกยังคงชัดเจนในใจพระสมุทรเดินออกไปยังทุ่งนาใต้แสงจันทร์เงาของต้นไม้และสายลมเย็นทำให้เขานึกถึงความมืดในถ้ำแต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกกลัวเขานั่งลงและหลับตาจินตนาการถึงช้างเผือกที่ยืนเคียงข้างเขาในถ้ำร่างใหญ่และดวงตาเปล่งประกายทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นคงพระสมุทรรู้ว่าพลังและการปกป้องนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวช้างเผือกเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากความบริสุทธิ์ความกล้าและความเชื่อมั่นในใจของเขาเอง วันรุ่งขึ้นพระสมุทรตัดสินใจไปเยี่ยมเด็กๆ ในหมู่บ้านเขาเล่าเรื่องราวช้างเผือกลึกลับ และการต่อสู้กับเงามืดสอนให้เด็กๆ รู้จักความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ใจทุกคนฟังด้วยความสนใจบางคนถึงกับตาเปล่งประกายด้วยความหวัง พระสมุทรยังเดินทางไปที่ปากถ้ำอีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีช้างเผือกปรากฏตัวแต่เขารู้สึกถึงพลังลึกลับที่อบอวลอยู่ในอากาศเขาสัมผัสผนังหินเบาๆ และรู้สึกว่าความกล้าและความบริสุทธิ์ของเขาได้รับการยอมรับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช้างเผือกกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความดีในหมู่บ้านทุกคนเริ่มเชื่อว่าแม้ในความมืดหรือสถานการณ์อันตรายหากมีใจบริสุทธิ์และกล้าเผชิญหน้าจะมีผู้พิทักษ์ลึกลับคอยปกป้องอยู่เสมอ พระสมุทรใช้เวลาหลายเดือนในการเยียวยาจิตใจและฝึกสมาธิเขาเข้าใจว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวแต่คือการเผชิญหน้าความกลัวด้วยความบริสุทธิ์ใจและเชื่อมั่นในความดี ทุกครั้งที่พระสมุทรนึกถึงช้างเผือกเขาจะยิ้มและรู้สึกถึงพลังภายในใจความทรงจำในถ้ำต้องห้ามไม่ได้ทำให้เขากลัวแต่กลับทำให้เขาเติบโตเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจพร้อมที่จะเผชิญกับความมืด และอุปสรรคใด ๆ ในชีวิต ตำนานช้างเผือกลึกลับและพระสมุทรในถ้ำต้องห้ามถูกเล่าขานต่อๆกันไปในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียงเรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นและความประทับใจ แต่ยังสอนบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความกล้าความเชื่อมั่นและความบริสุทธิ์ใจ พระสมุทรรู้แล้วว่าการผจญภัยในถ้ำไม่ใช่แค่การรอดชีวิต แต่คือการค้นพบตัวตนความกล้าและหัวใจที่บริสุทธิ์ซึ่งจะคงอยู่กับเขาและผู้ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดไป จากวันนั้นเป็นต้นมาช้างเผือกลึกลับกลายเป็นผู้พิทักษ์ตลอดกาลของผู้บริสุทธิ์และพระสมุทรก็เป็นตัวแทนของความกล้าและความบริสุทธิ์ใจที่สืบทอดต่อไปหลายวันต่อมาพระสมุทรเริ่มกลับไปที่ปากถ้ำอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อทดสอบความกลัวแต่เพื่อสักการะและขอบคุณสิ่งที่คอยปกป้องเขาเขาเดินผ่านทุ่งนาและป่าที่คุ้นเคยแสงแดดอ่อนๆกระทบใบไม้ทำให้ทุกอย่างดูสดใสและมีชีวิตชีวา เมื่อเขามาถึงปากถ้ำบรรยากาศยังคงมืดมนแต่มีความสงบแฝงอยู่พระสมุทรยืนอยู่เงียบๆปล่อยใจให้สัมผัสกับความลึกลับของสถานที่ช้างเผือกปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบดวงตาของมันเปล่งประกายอบอุ่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ พระสมุทรคุกเข่าลงก้มกราบอย่างเคารพและเอ่ยในใจว่าขอบคุณเจ้าที่คอยปกป้องข้าข้าจะรักษาความดีและความบริสุทธิ์ใจตลอดไปช้างเผือกเอาวงสัมผัสศีรษะพระสมุทรเบาๆเป็นการตอบรับและค่อยๆหันกลับเข้าสู่ถ้ำลมหายใจของมันเหมือนพลังงานที่คงอยู่ตลอดไป หลังจากเหตุการณ์นั้นพระสมุทรกลับไปที่หมู่บ้านพร้อมเรื่องราวที่เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตทุกคนฟังด้วยความเคารพและตื่นเต้นเด็กๆเริ่มเชื่อในความดีและความกล้าหาญมากขึ้นและชาวบ้านก็เริ่มเล่าตำนานนี้ต่อให้คนรุ่นหลังฟัง พระสมุทรเองก็เติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจเขาเรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวแต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยความบริสุทธิ์ใจและศรัทธาในความดีช้างเผือกยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและผู้พิทักษ์ของผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่พระสมุทรนึกถึงช้างเผือกเขาจะยิ้มและรู้สึกถึงความอบอุ่นความสงบและความเชื่อมั่นในชีวิตความทรงจำในถ้ำต้องห้ามไม่ทำให้เขากลัวแต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้เขาใช้ชีวิตด้วยความกล้าความดีและความบริสุทธิ์ใจ ตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามจึงถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียงเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความกล้าหาญการเชื่อมั่นในความดีและการมีหัวใจบริสุทธิ์ พระสมุทรรู้ดีว่าการผจญภัยในถ้ำไม่ใช่แค่การรอดชีวิต แต่คือการค้นพบตัวตนและหัวใจที่แท้จริง ซึ่งจะอยู่กับเขาและผู้ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดไปช้างเผือกลึกลับยังคงคอยปกป้องผู้บริสุทธิ์ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและอันตราย และนี่คือจุดสิ้นสุดของการเดินทางในถ้ำต้องห้ามของพระสมุทรแต่บทเรียนและตำนานของช้างเผือกลึกลับจะคงอยู่ตลอดไปเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจ และพลังเหนือธรรมชาติที่คอยปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เสมอหลังจากเหตุการณ์ในถ้ำพระสมุทรกลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านแต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความคิดถึงช้างเผือกลึกลับทุกวันเขาเริ่มออกเดินทางไปตามป่ารอบหมู่บ้านเพื่อสวดมนต์และทำสมาธิรู้สึกถึงพลังลึกลับที่ยังคงอยู่รอบตัวแม้ช้างเผือกจะไม่ปรากฏตัวบางครั้งพระสมุทรเห็นแสงเล็กๆเปล่งประกายราวกับแสงจากงวงของช้างเผือกในเงามืดของป่าเขารู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจพลังนี้เตือนให้เขารักษาความบริสุทธิ์ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในความดีเสมอ เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มมาชุมนุมรอบพระสมุทรเพื่อฟังเรื่องราวของช้างเผือกลึกลับพวกเขาเชื่อว่าพลังของมันไม่ได้มีไว้เฉพาะในถ้ำแต่ยังอยู่รอบตัวผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์พระสมุทรสอนให้เด็กๆรักษาความดีและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวแม้ในสถานการณ์อันตราย วันหนึ่งพระสมุทรออกไปที่ปากถ้ำอีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีช้างเผือกปรากฏตัวแต่เขารู้สึกถึงการคุ้มครองราวกับมีกำลังลึกลับโอบอุ้มอยู่รอบตัวเขาก้มลงสัมผัสผนังหินและพึมพำด้วยใจว่าข้าจะรักษาความดีและความบริสุทธิ์ใจตลอดไป จากวันนั้นเป็นต้นมาตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามถูกเล่าขานในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียงเรื่องราวไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นและความประทับใจแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความกล้าหาญความเชื่อมั่นและความบริสุทธิ์ใจ พระสมุทรเรียนรู้ว่าการผจญภัยในถ้ำไม่ใช่เพียงการเอาชีวิตรอดแต่คือการค้นพบตัวตนและหัวใจที่แท้จริงการมีใจบริสุทธิ์และกล้าหาญจะทำให้ผู้ใดก็ตามสามารถผ่านความมืดและอุปสรรคใดๆในชีวิตได้ทุกครั้งที่พระสมุทรนึกถึงช้างเผือกเขาจะยิ้มและรู้สึกถึงความอบอุ่นความสงบและความเชื่อมั่นในชีวิตความทรงจำในถ้ำต้องห้ามไม่ทำให้เขากลัวแต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้เขาใช้ชีวิตด้วยความกล้าความดีและความบริสุทธิ์ใจ แม้กาลเวลาจะผ่านไปช้างเผือกลึกลับยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความดีในหมู่บ้านพระสมุทรเองก็เป็นตัวแทนของบทเรียนชีวิตที่ได้เรียนรู้จากการเผชิญหน้ากับความมืดและรู้ว่าผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์จะมีผู้พิทักษ์คอยอยู่เคียงข้างเสมอและนี่คือจุดสิ้นสุดของตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามแต่บทเรียนและพลังลึกลับจากช้างเผือกจะคงอยู่ในหัวใจของผู้บริสุทธิ์ตลอดไปเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและพลังเหนือธรรมชาติที่คอยปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เสมอหลังจากวันนั้นพระสมุทรไม่เพียงแต่กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่หัวใจของเขากลับเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง เขาเริ่มออกเดินทางไปตามป่ารอบหมู่บ้านเป็นประจำเพื่อสวดมนต์และทำสมาธิฝึกจิตใจให้สงบและเรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับพลังลึกลับที่เขาได้สัมผัสในถ้ำบางครั้งพระสมุทรเห็นแสงเล็กๆสีขาวเรืองรองลอดผ่านต้นไม้ในป่าคล้ายกับงวงของช้างเผือกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและกำลังใจราวกับว่าเพื่อนผู้พิทักษ์ยังคงเฝ้าดูแลเขาอยู่เสมอพลังนั้นเตือนให้เขารักษาความบริสุทธิ์ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในความดีอย่างไม่หวั่นไหว พระสมุทรเริ่มถ่ายทอดเรื่องราวของช้างเผือกลึกลับให้เด็กๆและคนรุ่นใหม่ฟังสอนให้ทุกคนเข้าใจว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวแต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยความบริสุทธิ์ใจการรักษาความดีในหัวใจคือสิ่งที่จะปกป้องเราแม้ในยามมืดมิดที่สุด วันหนึ่งพระสมุทรกลับไปที่ปากถ้ำอีกครั้งแม้จะไม่มีช้างเผือกปรากฏตัวแต่เขารู้สึกถึงแรงคุ้มครองบางอย่างรอบตัวเขาก้มลงสัมผัสผนังหินและพึมพำด้วยใจว่าข้าจะรักษาความดีและความบริสุทธิ์ใจตลอดไปรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในหัวใจราวกับช้างเผือกอยู่ใกล้เขาตลอดเวลาหลายปีต่อมาตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามถูกเล่าขานไปยังชุมชนใกล้เคียงเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆและผู้คนทุกวัยให้เชื่อมั่นในความดีและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืดไม่ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรคเพียงใดพระสมุทรเติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจเขาเข้าใจว่าความกล้าหาญคือการยืนหยัดต่อหน้าความกลัวด้วยหัวใจบริสุทธิ์และการมีความเชื่อมั่นในความดีจะนำพาให้ผ่านทุกอุปสรรคแม้จะไม่มีใครเห็นช้างเผือกอีกแล้วแต่พระสมุทรรู้ดีว่าพลังและการปกป้องนั้นอยู่ในหัวใจของเขา ทุกครั้งที่พระสมุทรนึกถึงช้างเผือกเขาจะยิ้มและรู้สึกถึงความสงบความอบอุ่นและความเชื่อมั่นในชีวิตความทรงจำในถ้ำต้องห้ามไม่ทำให้เขากลัวแต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้เขาใช้ชีวิตด้วยความกล้าความดีและความบริสุทธิ์ใจ และนี่คือบทสรุปของตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับเหนือธรรมชาติแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและความเชื่อมั่นในความดีที่คอยปกป้องผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เสมอพระสมุทรเดินท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเขารู้สึกว่าการผจญภัยในถ้ำไม่ใช่เพียงแค่การรอดชีวิตแต่คือการค้นพบตัวตนการเรียนรู้ความกล้าหาญและหัวใจที่บริสุทธิ์ซึ่งจะคงอยู่กับเขาและผู้ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดไปช้างเผือกลึกลับคอยเฝ้าปกป้องผู้บริสุทธิ์ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและอันตรายหลายเดือนต่อมาพระสมุทรเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองเขาไม่เพียงแต่มีความกล้าหาญมากขึ้นแต่หัวใจของเขาก็สงบและมั่นคงเหมือนน้ำในสวิเศษในถ้ำทุกครั้งที่เขาเผชิญกับปัญหาในหมู่บ้านเขาจะนึกถึงช้างเผือกและความมืดในถ้ำทำให้เขาสามารถตัดสินใจด้วยความใจเย็นและมีสติ เด็กๆมักมาขอเล่าเรื่องราวของช้างเผือกและพระสมุทรอยู่เสมอพระสมุทรสอนพวกเขาว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวแต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยหัวใจบริสุทธิ์และการรักษาความดีจะช่วยให้เราได้รับการปกป้องจากพลังเหนือธรรมชาติที่ซ่อนอยู่รอบตัว วันหนึ่งขณะที่พระสมุทรเดินไปยังป่ารอบหมู่บ้านเขาเห็นแสงเล็กๆสีขาวจางๆลอดผ่านต้นไม้คล้ายกับงวงของช้างเผือกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความคุ้มครองแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเห็นตัวช้างเผือกชัดเจนแต่หัวใจของเขารู้ว่ามันยังอยู่เคียงข้างเขาเสมอ พระสมุทรเริ่มเขียนบันทึกเกี่ยวกับถ้ำและช้างเผือกเรื่องราวเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นตำนานและบทเรียนให้คนรุ่นหลังทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่าแม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความมืดและอันตรายแต่ผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และกล้าหาญจะมีผู้พิทักษ์ลึกลับคอยปกป้องอยู่เสมอ เวลาผ่านไปช้างเผือกยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความบริสุทธิ์และพลังเหนือธรรมชาติพระสมุทรเองก็กลายเป็นผู้สอนและผู้นำชุมชนด้วยความเข้าใจในชีวิตความกล้าหาญและหัวใจบริสุทธิ์ที่ได้เรียนรู้จากการผจญภัยในถ้ำต้องห้าม ทุกครั้งที่พระสมุทรนึกถึงถ้ำเขาจะยิ้มและรู้สึกถึงความสงบความมั่นคงและความเชื่อมั่นในชีวิตเขาเข้าใจแล้วว่าการเผชิญหน้ากับความมืดไม่ได้ทำให้เขากลัวแต่กลับทำให้หัวใจของเขาแข็งแกร่งและบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น และนี่คือบทสรุปของตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามเรื่องราวไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับเหนือธรรมชาติแต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้ทุกคนรู้จักความกล้าความเชื่อมั่นและการมีหัวใจบริสุทธิ์ซึ่งจะคงอยู่ในหัวใจของผู้ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดไปพระสมุทรเดินท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนๆยิ้มและรู้สึกสงบความทรงจำในถ้ำต้องห้ามทำให้เขาเติบโตขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจช้างเผือกลึกลับยังคงเป็นผู้พิทักษ์แห่งความบริสุทธิ์ใจในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและอุปสรรคหลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือนพระสมุทรยังคงทบทวนเหตุการณ์ในถ้ำต้องห้ามอยู่เสมอหัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคงแม้เหตุการณ์นั้นจะเต็มไปด้วยความกลัวและอันตรายแต่เขารู้สึกว่าได้รับของขวัญล้ำค่าที่ไม่สามารถหาได้จากที่ใดนั่นคือความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและความเชื่อมั่นในพลังของความดีวันหนึ่งพระสมุทรตัดสินใจกลับไปยังปากถ้ำอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อทดสอบความกลัวแต่เพื่อสักการะและขอบคุณสิ่งลึกลับที่คอยปกป้องเขาเขาเดินผ่านทุ่งนาและป่าที่คุ้นเคยแสงแดดอ่อนๆกระทบใบไม้และพื้นดินทำให้ทุกอย่างสว่างสดใสและมีชีวิตชีวาเมื่อมาถึงปากถ้ำบรรยากาศยังคงมืดและลึกลับแต่มีความสงบแฝงอยู่พระสมุทรยืนอยู่เงียบๆปล่อยใจให้สัมผัสถึงความลึกลับของสถานที่ช้างเผือกปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบดวงตาของมันเปล่งประกายอ่อนๆเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจพระสมุทรคุกเข่าลงก้มกราบอย่างเคารพและเอ่ยในใจว่าข้าขอบคุณเจ้าที่คอยปกป้องข้าข้าจะรักษาความดีและความบริสุทธิ์ใจตลอดไปช้างเผือกอวงสัมผัสศีรษะพระสมุทรเบาๆเป็นเหมือนการตอบรับและค่อยๆก้าวกลับเข้าสู่เงามืดในถ้ำแต่ความรู้สึกอบอุ่นยังคงอยู่ในหัวใจพระสมุทรหลังจากเหตุการณ์นั้นพระสมุทรกลับไปยังหมู่บ้านพร้อมเรื่องราวเต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตเด็กๆและชาวบ้านมารวมตัวเพื่อฟังเรื่องราวของช้างเผือกลึกลับทุกคนฟังด้วยความตื่นเต้นและประทับใจเรื่องราวไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับเหนือธรรมชาติแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและความเชื่อมั่นในความดี พระสมุทรเริ่มสอนเด็กๆ และผู้คนในหมู่บ้านให้รักษาความบริสุทธิ์ใจ และกล้าที่จะเผชิญกับความมืดเขาเล่าให้ฟังว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวแต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยหัวใจบริสุทธิ์และศรัทธาในความดีช้างเผือกกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ใจที่คอยปกป้องผู้บริสุทธิ์อยู่เสมอ พระสมุทรใช้เวลาหลายเดือนฝึกสมาธิและออกกำลังกายจิตใจเรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับพลังลึกลับรอบตัวแม้จะไม่มีช้างเผือกปรากฏตัวให้เห็นเขารู้สึกถึงการคุ้มครองและแรงบันดาลใจจากมันอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่หัวใจเขาสงสัยหรือกลัวเขาจะนึกถึงช้างเผือกและพลังแห่งความดีที่อยู่รอบตัว วันหนึ่งเขาเดินไปยังป่ารอบหมู่บ้านเห็นแสงเล็กๆสีขาวลอดผ่านต้นไม้คล้ายกับงวงของช้างเผือกพระสมุทรหยุดยืนมองแสงนั้นอบอุ่นและคุ้มครองเขารู้สึกว่าแม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความมืดและอุปสรรคแต่ผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และกล้าหาญจะมีผู้พิทักษ์ลึกลับคอยอยู่เคียงข้างเสมอ หลายปีต่อมาพระสมุทรกลายเป็นผู้สอนและผู้นำชุมชนเขาใช้บทเรียนจากการผจญภัยในถ้ำเพื่อชี้แนะผู้คนเรื่องราวของช้างเผือกกลายเป็นตำนานที่สอนให้ทุกคนเชื่อมั่นในความดีและกล้าที่จะเผชิญกับความกลัวทุกครั้งที่ผู้ใดฟังเรื่องราวพวกเขาจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจและความหวัง พระสมุทรยืนมองดวงอาทิตย์ตกดินรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงในใจเขาเข้าใจแล้วว่าการผจญภัยในถ้ำไม่ใช่เพียงการรอดชีวิตแต่คือการค้นพบตัวตนความกล้าและหัวใจที่บริสุทธิ์ซึ่งจะคงอยู่กับเขาและผู้ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดไป ช้างเผือกลึกลับยังคงเป็นผู้พิทักษ์แห่งความบริสุทธิ์ใจในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและอันตรายพระสมุทรรู้สึกขอบคุณและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยความดีและความกล้าหาญ และนี่คือจุดสิ้นสุดของตำนานช้างเผือกปกป้องพระในถ้ำต้องห้ามเรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่การรอดชีวิตแต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้ทุกคนรู้จักความกล้าหาญความบริสุทธิ์ใจและความเชื่อมั่นในความดีซึ่งจะคงอยู่ในหัวใจของผู้ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดไป